สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มื้อนี้แหม่มพาโชคก็เดินทางไปที่ หนองหานพี่น้องค่ะ ไปตามหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจทางช่องแหม่มพาโชคเด้อพี่น้องค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชค เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้า ตอนสายๆพี่น้องค่ะแดดออกแอมแซมลำคืนนี้ฝนตกหนักทางบ้านแอดมิน ด่วนอำเภอเพ็ญนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ทางช่องจะเอาแนวทางตัวเลขฮานอย ฮานอยของน้องหนูดีเนาะค่ะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลข ของ ของน้องหนูดีเมื่อวานนี้ฮานอยลาวหลุดพี่น้องค่ะ เต็มก้อนเข่าสามตัวเนาะค่ะ เอามือนี้เอาไม่ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามหรือว่า รอแนวทางตัวเลขฮานอยน้องหนูดีเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ทางช่องก็ได้เดินทางไปบ้านน้องเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะอีกจักสองสามมื้อพุ่นละค่ะ ไปไว้ไป ดูก็บ่ไหวพี่น้องค่ะน้ำมันแพงหลาย น้ำมันแพงคัก เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อทางช่องจะไปตามแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยกับน้องหนูดีฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้เอาฮานอยไปก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ฮานอยของน้องหนูดีก่อนนะเนาะ ยังไงเนี่ยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางไหนเขามาทักทายด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกบ่ทั้ง บ้าน เอฟ ซี ทั้งบ้านแอดมินเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งค่ะพี่น้องค่ะพูดคุยกันไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ทักทายพูดคุยกันไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะสิบนาทีแอดมินถึงจะลงหานได้เนาะค่ะ ทางบ้านแอดมินก็เห็ดออกพี่น้องค่ะเห็ดปวกออกเขาเจ้าพากันไปเก็บเห็ดกันวุ่นวันวุ่นวัน ฝนกระตกแห้งเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี อยู่ทางใดก็ทักทายพูดคุยกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลข ทางช่องแหม่มพาโชคไปตามแนวทางตัวเลขกัน ซึ่งหวยรัฐบาลไทย เดี๋ยวทางช่องจะไปตามอ ของ ต้นตะเคียนเนาะซึ่งแอดมินไปทายถ้ำก่อนหวยออกมือหนึ่งคือสองมือแหละทางช่องไปจุดธูปขอ ต้นตะเคียนยโสพิสัยเพิ่นให้ศูนย์ศูนย์หาเม็ดเดียวพี่น้องคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดตามก็คือสิโชคสิมานกันอยู่ดอกนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขของต้นตะเคียนค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี ท่านใดที่ล่อค่อยเดี๋ยวทางช่องจะไป ตามต่อให้พี่น้องค่ะอยากสองสามมืออดใจล่อค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะ แอดมินก็ขอ แสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ผู้โชคดีเนาะค่ะตาม เอ่อของ ย่าตะเคียนค่ะพี่น้องค่ะเม็ดเดียวศูนย์ศูนย์ห้าตรงๆพี่น้องเอ้ย ค่ะ งวดนี้เอาไหมพี่น้องค่ะเดี๋ยวทางช่องไปจะไปตามให้ใหม่อีกเนาะอดใจรอค่ะพี่น้องอีกสองสามมือเดี๋ยว ทางช่องแอดมินจะไปตามให้ค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาใหม่ มาเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกกะ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะ ซีท่านใดที่บ่ข้ามโฆษณาทางช่องก็ขอขอบคุณขอบคุณ ที่บ่ข้ามโฆษณา เอามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชค เพื่อสิได้ ทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ เดินทางบ่อยก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย น้ำมันแพง หลาย เบิ่งบรรยากาศไปก่อนพี่น้องค่ะ สำหรับฮานอยของน้องหนูดีมื้อนี้ทางช่องกระโทรถามน้องเพิ่นแล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับฮานอยของน้องหนูดีวันนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกห้าเนาะค่ะ โอ้ย นั่ง เอาพี่น้องคะเตรียมปากกาค่ะ กับขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ยดังตากแอ ดังระบาด เตรียมปากกาค่ะพี่น้องคะ สำหรับฮานอยน้องหนูดีวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกห้าเนาะค่ะ ขี่ตามทางมาพี่น้องค่ะ ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาเก็บเห็ดนำทาง นำป่าดงไปแต่เห็ดออกดีดีพี่น้อง จะฮอดหนองหานละค่ะ ใกล้จะถึงหนองหานแล้ว มื้อนี้มาเส้นหนองหานพี่น้องค่ะบ่ได้ไปทั้งเฝ้าไร่ทั้งบึงกาฬมื้อนี้ มื้อนี้เดินทางข้ามฟาก ไปที่หนองหานค่ะ เดี๋ยวจะไปตามตัวเลขแนวทางของ อ่าพระลึกลับพี่น้องค่ะแนวทางตัวเลขเพิ่นเข้ามาสามงวดซ้อนแล้วงวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างมาสั่นพี่น้องค่ะมื้อนี้ทางช่องแอดมินก็เลย จะไปตามแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ กดติดตามไว้พี่น้องค่ะเดี๋ยวทางช่อง ได้คลิปจะลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพระลึกลับ เข้ามาสามงวดซ้อนงวดวงหนึ่งนี่เข้าบนเข้าล่างพี่น้องค่ะ เอาเตรียมปากกาค่ะสำหรับฮานอยของน้องหนูดีเนาะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างแล้วพี่น้องค่ะ บอกขาเวลา จะเป็นเว้าไปเรื่อยเนาะแอดมินก็ได้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะทำเวลาให้ได้สิบนาทีเนาะค่ะ เอาเลยต้อง พูดคุยเว้าไปสักก่อนพี่น้องค่ะเอาพี่น้องเตรียมปากกา นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับฮานอยของน้องหนูดีโอ้ยมันสะท้อนแสงเห็นบ่เนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับฮานอยของน้องหนูดีวันที่สิบเก้ากรกฎาคม ห้าสองเจ็ดกับสี่หกลูดไปที่สี่กับเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของน้องหนูดีมื้อนี้เนาะค่ะเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบกับพิจารณาท่านใดขัดกับผ่านค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องกับเป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะ ห้าสองเจ็ดกับสี่หกลูดไปที่สี่กับเจ็ดค่ะ ฮานอยมือนี้สิบเก้ากรกฎาคมหกห้าค่ะ เอาโอเคค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดลงทุนมือแรงก็ขอให้เฮงให้ปังสุขูสุขคนเด้อพี่น้องค่ะ ซื้อน้อยใดก็ให้เฮงให้ปังให้โดนสุขูสุขคนค่ะ หมดน้องหานแล้วพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องค่ะทางช่องลงคลิปจะได้ เห็นท่านที่ท่านใดท่านเวลาพี่น้องค่ะท่านเหตุการณ์เนาะค่ะ พระลึกลับ ที่มาสามงวดซ้อนงวดที่ผ่านมา หนึ่งกรกฎาคมหกห้าเข้าบนล่างค่ะพี่น้องค่ะเอา อดใจรออีกบ่เกินสองชั่วโมงพี่น้องจะได้เห็นคลิปเนาะ รถก็หลายหลายพี่น้องทางแคบๆมาหนองหานก็ได้ ถนนก็แคบๆ สำหรับคลิปนี้ทางช่องจะขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มือแรงของให้แห้งให้ปังสู้ผู้สู้คน ซื้อน้อยใดก็ให้แตกพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ